อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปัสโมสุโข อจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติ ชุโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงคลัง
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจน้อมบูชา ข้าวพระพุทธและถวายภัตตาหารเป็นลำดับสืบต่อไปค่ะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบา
เหล่าเทพเทวาที่รักษาตัว
เหล่าเทพเทวาที่รักษาตัว
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลละนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
หรือว่าจะมา
เอาผ้ากระวางนี่บอกแล้วเดี๋ยวให้โยมคนนั้น โยมคนหยิบ เดี๋ยวโยมอันนี้เอาออกก่อนเดี๋ยวที่ทีหลัง โยมพอทื่อได้ไหม ให้โยม โยมพอทื่อได้ไหม ไม่ได้หรอกโยมก็พนมมือก็แล้วกัน พนมมือไว้ไม่ได้โยม
ผู้ชายคนนึงเดียวมาแล้ว ขอผู้ชายคนหนึ่งค่ะมาด้านนี้ค่ะ
ไม่รู้
แม่จับแม่จับ แม่จับขานะคะ